สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยได้อครับผม กะมาตามตัวเลข ให้พ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยแล้วครับ มื้อนี้กะแต่เช้าครับผม บ่ได้ไปโรงเรียนนะครับหยุดเรียน ทุ่งนาแต่เช้าๆบรรยากาศเขาเขียวๆเนาะครับ เย็น สบายครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามตัวเลข สิไปถามพ่อเก่ามาเซียนเนาะครับ เพิ่นมีเลขวิ่งแม่นๆครับ เช่นเลขวิ่งป้าเล็ก เลขวิ่งพี่ต้อย เลขวิ่งลุงลอตเตอรี่เนาะครับผม มื้อนี้อู๋นำไชยกะสิมา ถามพ่อเก่ามาเซียนนี่แหละครับ ว่า มีเลขวิ่งแม่นๆตัวใดแน่ กะอย่าลืมนะครับ วิจารณาในการรับชมเด้อครับเป็นแนวทางซื่อๆเด้อครับผม กะก่อนจะรับชมรับฟังกะ ขอขอบพระคุณ กอเก่ามาเซียเนาะครับที่ให้แนวทางดีๆ ให้เลขวิ่งแม่นๆได้มา บอกอู๋นำไชยแล้วให้มาถ่ายทอดพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ นี่ก็สาครับผม หน้าบ้าน หลังบ้านก็แม่ น้ำเสียเนาะครับ เอาอู๋นำไชยจะพามา ชมบรรยากาศทุ่งนาครับ อันนี้ก็ต้นผักกระเดาครับผม ไปนำกันแท้นี่แหละครับ พา ไปเลาะเบิ่งตรงเนาะครับ ขึ้นก็ได้ หมกปลาซิวอยู่ครับผม พอมีพอ กินอยู่ครับ ไฟก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ครับผม มันขาดมันหัวเนาะครับฝนตกแห้งหลาย นี่ครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้เอาตรงมาใส่เด้อครับ น้ำไหล ใสครับผม บรรยากาศทุ่งนา เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟัง เลขพ่อเก่ามาเซีย ไปถาม เลขวิ่งแม่นๆเส้น ป้าเล็ก พี่ต้อย ลุงลอตเตอรี่เนาะครับผมไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ ครับ อ้าว ใส่พ่อ เลขแม่นๆ เอามาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งนำกันนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็ พอดีอู๋นำไชยอยากจะ
นำเสนอครับ
นำเสนอ ครับผมแนวทางเลข เด่นเลขวิ่งบนล่างครับผม
ครับ
ครับก็คือ ที่อู๋นำไชยเกินไปก็มีปลาเล็กแม่นบ่
แม่นครับ
เลขวิ่งปลาเล็กครับพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วก็ ของพี่ต้อยครับผมพี่ต้อยนี่
ครับ
น้ำเชียร์ลงได้ครับผมครับแล้วก็ เลขของคุณลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะ
ครับสุดท้ายเนาะครับ
แต่ว่าแม่นแต่ว่าคุณลุงลอตเตอรี่ว่าท่านได้เด้อครับผม
ครับ
อีกจักมือสองมือกันครับพี่น้อง ครับ ส่วนป้าเล็กครับเก่ามาเชียร์กันลงไปแล้วแต่ว่าอูนำไชยอยากจะมา เบิ่งในคลิปนี้แล้วก็ จะ
ถ่ายทอดให้
แม่นแล้วก็ที่นั่นพร้อมกับพี่น้องก็คือจะว่าให้เทียบเบิ่งของเก่านำ
เบิ่งเนาะครับ ครับผม
ของเก่าเป็นจังไดแล้วก็ งวดนี้เลขเป็นจะจับคู่กันหรือว่าชนกันบ่ครับผม
ครับ
เอามาเบิ่งกันเลยครับผม
ครับ เอาคนแรกเนาะครับ
เอา ครับ
คนลุงลอตเตอรี่
อัน นี้ให้เบิ่งของเก่ากันเด้อ
ครับ
ลุงลอตเตอรี่ครับ
ครับ
งวดว่าหันได้
7 กับ 5
7 7 กับ 5บนครับผม
ครับ วิ่งล่างก็มี8 กับ 0เนาะครับ
8 กับ 6ครับผม
โอ้8 กับ 6เนาะครับ
บัดนี้เบิ่งป้าเล็กได้อครับผม
อันนี้ป้าเล็กครับ
ป้าเล็กเพิ่นก็ได้5 กับ 6พี่น้องซี่จะเห็นแล้วว่าชนกัน5
ครับ
กับ 6แล้ว
ครับแต่ว่านี่เป็นเลขฝันของเพิ่นเนาะครับ
อันนี้เลขฝันงวดว่าหัน
ครับ
เข่า50อันนี้ให้เบิ่งของเก่าก่อนอู้
ครับ
ก็คือว่า
สถิติเก่าเนาะครับ
แม่นเศรษฐีเก่า
อันนี้พี่ต้อยเนาะครับ
พี่ต้อย
5 กับ 1เนาะครับ
แม่นจะเห็นว่าเลข5นี่ชนกันหมดเลยเนาะ
ครับ
พี่ต้อยก็มี5 ป้าเล็กก็มี5
ครับ
กับ 6ลุงลอตเตอรี่ก็มี 5แล้วก็มี6นำ
ครับลุงลอตเตอรี่ก็มี 5 ครับ
ชน
ครับผม
5เลขออก50กับ16นี่แหละครับผม
ครับ
ปัด พี่ต้อยนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมนี่
ครับ
จับคู่กันได้ ครับ
ครับ
เอามาเบิ่งงวดนี้ได้อครับผม
เอางวดปัจจุบันเนาะครับ
แม่นงวดวันที่16วันนี้ครับพี่น้อง
ครับ
ก็คือแต่ว่าตอนนี้รอคุณลุงลอตเตอรี่ก่อนเพิ่นทันได้มา
ครับ ครับก็คือว่ามี2คนเนาะครับ
แม่น มีสองสำนักนี่เด้อครับผม
ครับ
อันนี้ของเก่าสิไว้นี่ครับผมให้เห็นนำ
ครับ
นี่ก็ของใหม่ เชือบ เอา
นี่ครับ
โอ้น้ำไส้อ่านผิดต่อยก่อนก็ได้
ครับเลขพี่ต้อยงวด16กรกฎาคม66เนาะครับ
ครับ
เด่นบนล่างคนก็ให้3 กับ 7เนาะครับ
3 กับ 7ครับผม
ครับนี่ก็ เลขหลายหางอยู่เนาะครับ
แม่นเป็นเลขที่ว่า น้ำเชี่ยกับ เก่ามาเชี่ยประกบให้เบิ้งเด้อครับผม
ครับ
ถ้า3มาครับผมก็คือที่คุยกันก็คือเอา3มันเป็นเลขคี่เนาะ
ครับ
ก็เลยเอาเลขคู่มาจับใส่ครับผมเพื่อเลขมันออกคู่คี่
ครับ
ก็จะเป็น 0 3 2 3 4 3 6 3 8 3
ครับผม 07 27 47 67 87เนาะครับ
แม่นแต่ว่าที่อยากให้พี่น้อง FC เห็นก็คือเลขทั้งสองท่านนี้มาทางเดียวกันบ่ของป้าเล็กตัวใดโอ้
ครับผม ของป้าเล็ก
วิ่ง
วิ่งบนรางเนาะครับ
ครับ
3 กับ 4เนาะครับ
3 กับ 4คือ ส้น3นี่นี่
แม่นครับ
ว่างหันส้นหา
ครับงวดนี้ส้น3
เห็นว่าครับ แมน
ครับ
กับเบิ่งเป็นแนวทางครับผมเพื่อ
ครับจับคู่ก็มี
ครับ
39 37 49 47เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นแถมครับ
ครับ เลขฝัน
เลขฝัน2 28กับ29เนาะครับ
28 29ว่างหันเพิ่นกับฝันด้วยกัน
ครับ
นี่
ครับ
เข้าหาศูนย์เลยโอ้เพิ่นฝัน
ครับ งวดนี้บ่แน่ครับ28กับ 29ครับ
ครับ แต่ว่าก็อย่าถิ่มเลขวิ่งเพิ่นเด้อ
ครับ
พี่ต้อย3กับ 7ป้าเล็ก4กับ
ครับ ครับผม
3ลอกคุณลุงลอตเตอรี่ครับผม
ครับ
ว่าจะมาทางเดียวกันบ่
เลขสองสำนักนี้ส้นกันดีเนาะครับ
แม่น
งวดก่อนก็5เนาะครับ
แม่นส้นหา
ครับ
ถ้าจับคู่ยังนี่16พอดีเลย
ครับ
อ้าว74
ครับ
74 73
ครับบ่แน่เนาะครับ
34บ่แน่คือกันเด้อครับผม
ครับ
นี่ครับผม37เอาเบิ่งเป็นแนวทางครับผม
ครับ ครับ
นี่แหละครับที่อยากจะให้เห็นก็คือเลขวิ่งพี่ต้อยป้าเล็กหลักล่อคุณลุงลอตเตอรี่เนาะ
ครับเดี๋ยวอูน้ำไส้มาตามให้อีกครับผม
เดี๋ยว แม่นสามสำนักนี่มาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเอา
ครับ ก็งวดนี้ก็ฝากให้ท่านผู้ชมทุกคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม
ครับ
ก็
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับผมเอามา
ครับ
นำเสนอครับ
เป็นแนวทางเนาะครับ
ไปพาพี่น้องเบิ่งหมักทัวนะ
ครับนี่หมักทั่วหมักอื้อเนาะครับ
ครับแม่ FC
แม่ FC เพื่อหลังบ้านเนาะครับ นี่หมักอื้อครับ มีหน่วยเดียวหน่วยใหญ่ครับหมักทั่วผม
ข้าวโพดไม่ใหญ่ก็ออกแล้วดิ
ครับนี่ก็หัวละผ้าหมักฮวงครับบ่ค่อยหลายดอกครับ มันหัวแต่ใหญ่เนาะครับผมข้าวโพดกำลังได้ออกฟักครับผม นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านครัวบ้านเฮาเนาะครับมื้อนี้ก็ได้นำเสนอตัวเลข
เลขวิ่ง
เลขวิ่งให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันแล้วเนาะครับขอขอบพี่ต้อยลุงลีเด็กครับผมก็พอเก่ามาเสียได้นำเสนอนำครับผมเนาะคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามนำใส่ครับ เพื่อบ่เป็นการพลาด
ครับ
เลขต่อๆไปเนาะครับ
แม่นครับผมสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ
ครับ
ครับแต่ว่าก็รอคุณลุงเราจะ
ครับสำนับหนึ่ง
เบิ่ง ครับผม
คลิปนี้ก็จบการถ่ายทอดเลขเพียงเท่านี้เด้อครับ สวัสดีครับ